สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อชาวเน็ตได้ให้คำนิยามเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ เมื่อคนสนิทพ่อเสี่ยคือเปรม และคนสนิทของเสี่ยก็คือสถิตพงษ์สุขวิมล แต่กลับมีคนวิพากษ์วิจารณ์กันว่า เขาไม่ได้จบโรงเรียนนายเรืออากาศ ทำไมได้เป็นพลอากาศเอก โดยได้มีคนเถียงกลับไปว่า ท่านฟูฟูก็ไม่ได้จบโรงเรียนนายเรืออากาศ ก็ได้เป็นพลอากาศเอกใช่หรือไม่ และคำกล่าวนี้เอง ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่า จะเชื่อมโยงกับสถานการณ์ในขณะนี้ ที่ว่าอะไรอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ในรัชสมัยนี้ หลังจากที่ได้มีกระแสของการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เกี่ยวกับพระบรมราชโองการครั้งล่าสุดที่ได้มีประกาศออกมา ซึ่งเกี่ยวข้องกับคำนำหน้าสตรีที่ยังมิได้สมรส โดยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ได้ออกมากล่าวว่า ตลกดีสมัยนี้มีพระบรมราชโองการก่อน แล้วค่อยมีมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบด้วย การเรียกชื่ออย่างไรนั้นไม่ใช่อำนาจของกษัตริย์ที่จะกำหนดได้ ต้องมีมติของรัฐบาล แต่นี่ทำตามแบบฉบับสมบูรณาญาสิทธิราชย์ กษัตริย์ก่อนแล้วมติครม.ตามมา และหลังจากที่ได้มีพระบรมราชโองการที่สำคัญได้ถูกเผยแพร่ออกมาอย่างเป็นทางการ ทางคณะรัฐมนตรีได้รับทราบ และเห็นชอบให้มีการเปลี่ยนแปลงระเบียบการใช้คำนำหน้าสตรี ผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าเป็นท่านผู้หญิงและคุณหญิง ถึงแม้จะยังไม่ได้สมรสก็ตาม ทั้งนี้เพื่อเป็นการยกย่องจากเดิมที่มติคณะรัฐมนตรีในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้กำหนดให้สตรีที่ไม่ได้สมรสและได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดังกล่าวใช้คำนำหน้านามว่าคุณเท่านั้น โดยเครื่อง ราชอิสริยาภรณ์บางตระกูลถึงแม้จะสงวนเอาไว้ให้เฉพาะพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้นโดยมีกษัตริย์เป็นประธานในการพระราชทานและไม่ต้องมีรัฐบาลเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ แต่กษัตริย์ทรงมีอำนาจในการพระราชทานโดยตรงให้แก่พระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนทั่วไป ที่ทรงเห็นว่า ทรงกระทำความดีความชอบและสมควรที่จะได้รับอีกทั้งทางรัฐบาลหรือหน่วยงานฝ่ายพลเรือนที่มีอำนาจจะเป็นผู้เสนอชื่อบุคคลที่สมควรที่จะได้รับตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีและเสนอรายชื่อเพื่อให้กษัตริย์ในฐานะประมุขของประเทศลงพระปรมาภิไธยรับรองมิใช่การใช้อำนาจพระราชทานโดยตรง เหมือนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลจุลจอมเกล้าและตระกูลอื่นๆที่มีลำดับศักดิ์สูงขึ้นไป อีกทั้งในวันนี้ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษายังได้มีการเผยแพร่ประกาศที่สำคัญโดยได้มีการพระราชทานยศพลอากาศเอกแด่พลอากาศโทสมคิดสุขบางพรหมวังซึ่งเป็นผู้ใหญ่ประจำพระองค์ภาเป็นกรณีพิเศษอีกด้วยซึ่งมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยเรื่องนี้มีประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ต่างก็ได้เข้ามาตั้งข้อสังเกตกันว่าท่านอายุขนาดนี้แล้วสมควรที่จะเกษียณออกไปได้แล้วและควรจะออกไปใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขทำไมถึงยังได้รับราชการแถมยังได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ และกินเงินเดือนภาษีประชาชนอยู่ได้อีก ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญของการวิพากษ์วิจารณ์อย่างล้นหลามจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก และนอกจากเรื่องราวของพระบรมราชโองการที่สำคัญอีกหนึ่งสิ่งที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางก็คือ ค่าใช้จ่ายและงบ ประมาณที่ฟุ่มเฟือยซึ่งเกี่ยวกับการจัดการต่างๆของทางราชสำนักไทย โดยในวันนี้ทางอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาก็ได้ออกมากล่าวถึงการที่กองทัพบก ได้ทุ่มงบมากกว่า หกสิบ ล้านบาทสร้างอนุสาวรีย์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ค่ายทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มหึมามากโดยโครงการนี้มีการจัดซื้อจัดจ้างหลายรายการ โดยรายการหลักทำโดยกรมยุทธโยธาธิการทหารบก ซึ่งเป็นการจ้างการก่อสร้างแท่นประดิษฐานอนุสาวรีย์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรี โดยมีมูลค่าโครงการประมาณ หกสิบ ล้านบาท อีกทั้งความใหญ่โตมหึมาขนาดนี้ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่า ทำไมงบประมาณจะมากมายและบานปลายขนาดนี้ แต่ก็อดประหลาดใจไม่ได้เลยว่าทำไมทางกองทัพบกถึงต้องใช้งบประมาณจากเงินภาษีของประชาชน ไปเพื่อสร้างอนุสาวรีย์ขนาดยักษ์ บนสนามฟุตบอล ในค่ายทหารปืนใหญ่ที่จังหวัดลพบุรีแห่งนี้ การสร้างอนุสาวรีย์มันเป็นภารกิจของกองทัพบกตั้งแต่เมื่อไหร่อีกทั้งการก่อสร้างอนุสาวรีย์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทดแทนการใช้เงินภาษีมากกว่า หกสิบ ล้านบาท ไปสร้างอนุสาวรีย์ในค่ายทหารอย่างยิ่งใหญ่สวยงามสมฐานะ สมพระเกียรติสูงสุดแบบนี้แล้วประชาชนในประเทศกำลังเผชิญกับวิกฤตมามากกว่า สอง ปีแล้ว ผนวกกับคำสั่งสอนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้ออกมาบอกให้ประชาชนช่วยกันประหยัดกินอยู่กันอย่างพอเพียงเพราะงบประมาณของรัฐบาลนั้นมีอยู่อย่างจำกัดและถูกใช้ไปในเรื่องของโควิดเป็นจำนวนมากแล้วซึ่งอาจจะไม่สามารถมีมาตรการช่วยเหลือได้มากกว่านี้ แต่อย่างไรก็ตามการใช้เงินภาษี กว่า หกสิบ ล้านบาท เพื่อสร้างอนุสาวรีย์ในค่ายทหารของกองทัพบก ในยามที่ประเทศกำลังเผชิญวิกฤตอยู่ในขณะนี้ อีกทั้งหนี้สาธารณะก็ยังคงพุ่งกระฉูด ซึ่งฟังดูเหมือนจะประหยัดพอเพียงขึ้นมาเลย ถ้านำไปเทียบกับราคาของเมบัค เอส หกห้าศูนย์ Pullman Guard สีพิเศษตกแต่งพิเศษ ซึ่งเป็นรถยนต์นำเข้าที่หรูหราคันใหม่ของทางราชสำนักไทย ซึ่งเรียกได้ว่ากระแสของการวิพากษ์วิจารณ์ที่เกี่ยวกับงบประมาณ และค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยของทางราชสำนักไทยยังคงมีมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งทุกการเคลื่อนไหวของพระบรมวงศานุวงศ์ยังคงถูกประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก จับจ้องและให้ความสนใจ ผนวกกับกระแสของการเรียกร้องของกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง และการพัฒนาประเทศไปในทางที่ดีขึ้น โดยได้มีการร้องขอให้มีการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาให้ทัดเทียมไปในระดับสากล แต่เรื่องนี้ก็ยังคง มีแต่ความเงียบงันเป็นคำตอบ อีกทั้งทางราชสำนักไทย ก็ยังไม่ออกมา take action ใดๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวสุดท้ายทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากที่คณะสสพรรคเพื่อไทย แห่บินตรงไปพบกับคุณทักษิณชินวัตรที่ประเทศสิงคโปร์ โดยในวันนี้นายศรีสุวรรณจรรยา เขาก็ได้ออกมาสร้างกระแสที่ฮือฮาอีกครั้ง โดยการออกมาร้องปปช เอาผิดกับคณะสสพรรคเพื่อไทยทั้งหมดที่บินไปพบกับคุณทักษิณชินวัตร ซึ่งเข้าข่ายผิดจริยธรรมที่ร้ายแรง ฐานคบค้าผู้ที่มีอิทธิพล หรือผู้ที่มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสีย อันอาจจะกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือและศรัทธาของประชาชนอีกด้วย โดยคุณทักษิณชินวัตรและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร สองอดีตนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทย พวกเขาได้เดินทางมาพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพประจำปีที่ประเทศสิงคโปร์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องนี้เป็นกระแสของการวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนเป็นจำนวนมาก ถึงความเหมาะสมในการออกไปพบปะกันดังกล่าวของเหล่าสมาชิกสสพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติยศของการดำรงตำแหน่งของคณะท่านสสก็เป็นได้ เพราะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมากระแสของคุณทักษิณชินวัตรในการถูกกล่าวหาว่าเขานั้นครอบงำพรรคเพื่อไทยและอยู่เบื้องหลังการดำเนินการต่างๆ อีกทั้งเขายังเป็นผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขานั้นถูกกล่าวหาและถูกโจมตีมาโดยตลอด อีกทั้งเรื่องนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกจนได้ เพราะตระกูลชินวัตรไม่ว่าพวกเขาจะขยับตัวไปในทิศทางใด พวกเขาก็มักจะตกเป็นประเด็นและถูกจับจ้องจากฝ่ายตรงข้ามอยู่ตลอดเวลาและเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้